นะคะ คือมีคนมาขอให้ฉันเล่นลิเลียใช่ไหม เพราะฉันมีคนมาขอให้ฉันสอนเล่นลิเลียนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ฉันก็จะมาลองเล่นให้ดู แต่ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ฉันปกติในแรงค์กอฉันหยิบลิเลียไม่บ่อยนะ เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าอยู่ๆฉันก็เล่นไม่ถนัดขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็มาดูกันว่าฉันจะสอนได้ไหม ซึ่งแน่นอนนะคะว่าอีห้องเนี้ย อี <laughs> มันกอเลียดเกลื่อนเลยค่ะ ทีมนั้นก็กอนะคะ มันก็จะตึงๆนิดนึงไง ลิเลียเนี่ยมันจะเล่นง่ายในตอนที่แบบ แรงไม่สูงมากก็คือเล่นง่ายมาก แต่ว่าพอแรงสูงๆเนี่ยคนมันก็อ่านทางมันจับทางมันรู้หมดอะค่ะ ทุกคนเคยเล่นลิเลียหมดฉันบอกเลย คือถึงไม่เคยเล่นนางก็รู้วิธีรับมือนะคะ มันก็จะเล่นยากกว่าแรงปกตินิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็พอเล่นได้นะ มันก็เล่นได้อยู่ดี พอลิเลียมันก็คือตัวที่แบบครบเครื่องใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนะมันก็เล่นได้ แต่ถามว่ามันมั่นไหม มันก็มั่นน้อยกว่านิดนึงเนี่ยอะไรประมาณนี้ ถ้าบางคนนะอาจจะออกรองเท้ากันเวท แต่ว่าส่วนตัวนะฉันจะออกรองเท้าเจาะเวทนะ ทีมนั้นนะซีซีไม่ได้เยอะนะ มีแค่แบบโอเมนแล้วก็คีล่านิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย แล้วลิเลียเจอหน้าใครอ่ะให้ poke ได้เลยนะเธอ เธอสามารถ skill poke ใส่ได้เลยโดยแบบไม่ต้องรอ poke ว่าจะเป็น poke แค่ mage เขาหรือว่าอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ poke ไม่โดนด้วยค่ะ คนมันรู้ระยะนะคะลิเลีย แล้วตรงเนี้ยมันลิเลียมันจะลาดไอ้ ลาดปูยูเอะยากนะคะ อันนี้จะไปไหน จะไปเวทใช่ไหม โอเคได้ เพราะว่าโลมเขาเดินลงไปล่างนะคะ ทีมเขาก็จะไม่มีคนกันเวท อุ้ยแต่ฉี่ไม่เดินมา ฉี่ช้าไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ฉันจะยืนอยู่ไลน์นี้ ให้ฉี่ไปก็ดีนะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะรีบเดินลงกลับไปช่วยลิเลียนะ เอ้ยลิเลียอะไรล่ะ ROE โอเค ทีมนั้นไม่กล้าเวทเนาะ skill ไม่โดน อุ้ย flick เลยเหรอ แล้วฉันเผลอไปเก็บเลือด โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะรีบลงไปล่างนะ น่าจะได้เล่นเอลิน นี่ค่ะ ลิเลียเสร็จแล้ว ฉันจะออก Boomstick เลยนะ เพราะว่า Boomstick ก็เป็นอะไรที่โอเคมากๆสำหรับลิเลีย โอ้คงไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ ไม่อยากลาดนะคะ เพราะว่านางเอาตัวเข้าไปแล้วก็ให้นางได้คิวไป อู้อู้ โอเค เราเน้นโป๊กคนนะคะ อย่างที่บอกเลยลิเลีย โป๊กสองนะ เจ็บเจ็บเจ็บ โอเค ทีมเขาเจ็บแล้ว ตอนนี้ทีมเราจะเอามังกรนะคะ ทีมนางเอาคองไปแล้ว เดี๋ยวเรารีบเคลียร์กลางแล้วก็ ไม่แน่ใจไงว่าจะโดนกัน เอ้ยโดนเวทฟ้าไหม จะเสียมอนตัวหนึ่งนะเนี่ย เสียไปละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารีบเดินไปเติมลิเลียนะคะ ตรงเนี้ย เวลาลิเลียมันจะมีวิธีเล่นหลายแบบนะ โอ้โห อ้อยกูแย่ วิธีเล่นลิเลียเนี่ย ฉันแนะนำให้อยู่ในร่างคนนะ เวลาอยู่ในร่างคนโป๊กเสร็จเธอจะได้แปลงร่างเป็นหมาหนีได้นะ ถ้าเธออยู่ในร่างหมา เธอพลิกตัวปุ๊บอะทุกคนจะกระโดดเข้าใส่เธอเลยนะ เธอจะหนีไม่ได้นะ แนะนำให้อยู่ร่างคนไว้ ร่างคนเล่นง่ายกว่าค่ะ เหมือนยูเอกดอันตีไปแล้วนะ ฉันมองไม่เห็นว่ะ ไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวเราลงไปเล่นล่างต่อนะคะ ตรงเนี้ยเราก็รออะไร คือรอให้แปลงร่างมา
A nice shiny black, all bathed in pure white.
โอเค เราแค่นี้พอ เราแค่ซื้อฟิกมาหลอดพอ ยูเอไม่น่ารอดแล้วปะ ไม่รอดแล้ว ทีไปเลยออย ไม่ต้องรอ เดี๋ยวฉันจะไปเก็บมานาหลังป้อมนิดนึง นี่ฉันยังไม่ได้สกอร์บ้าอะไรเลยเนี่ย ตรงนี้มีแค่ยูเอกับไอเอลินนะคะ ที่สิ้นพระชน โอเค ไม่ได้อะไรแล้วใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีคนนะจ๊ะ นะจ๊ะ บอกเลย คือฉันดูเช็คอยู่เรื่อยๆอยู่ ตรงนี้ทีมเขาหายยกแมปนะ เรากลับมาล้างคนก่อน โอเค ก็มีการแจ้งกันเจิงกันเกิดขึ้นได้ ทีมเขาโผล่กลาง3นะ เราได้วิชั่นนะตรงนี้ โอ้ 4เลย อุ๊ย ตรงนี้เขาโผล่กลาง4นะ ฉันเคลียร์เสร็จฉันต้องรีบไปเติมล่างนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะโดนไหม ไม่โดนแล้ว ถ้าอย่างนี้มันโผล่ละ อ้อยมีอันติไหมล่ะ ถ้ามีอันติก็หนีได้ ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่เป็นไร ตัวเราขาด damage อยู่ค่ะ ในการปิดมาลอดนะ มาลอดมันก็เป็นสเกลแทงเนาะ มันก็ไม่ได้เปาะ ไม่มีหรอกตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ wave นี้เสร็จฉันจะไปเล่นบนนะ
Shining of the shadow.
โอ้ย เจ็บมากเลยอะ ฉันกำลังไปเติมบน โอ้โห ฉี่ได้แล้วอะ ไม่ทันได้เล่น ไม่ทันได้อะไรเลย คือไปถึงคือเพื่อน คืออ้อย คือแบบเติมได้หมดแล้วอะไรเงี้ย ไม่มีสกอร์เลยเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเคลียร์กลางนะ เคลียร์กลางเสร็จแล้วฉันจะค่อยหาทางเล่นนะ ฉันว่าไปล่างดีกว่า อย่างนี้เคลียร์กลางเสร็จไปล่างเลย ตรงนี้ UA ต้องมากันกลางนะ แต่ว่าจะไปปิดล่างใช่ไหมล่ะ เราเอาเล่นล่างก่อนก็ได้ ไป จะตายแล้วน่ะ โอเค น่าจะได้นะอ้อยอะ ฉันไม่มี skill ว่ะ โอเค เราได้อันนั้นด้วยนะ เพราะเราปล่อยลูกบอลไปมันตามทัน คีร่าอยู่นี่นะจ๊ะ เธอก็พยายามดูระยะให้ดี มันก็คล้ายๆ mage ตัวอื่นนะลิเลียนาเพียงแต่ว่ามันเอาตัวรอดได้ เข้าใจปะ อีร่างหมาเนี่ย เธอก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ คิดซะว่ามันคือ มันมี คือคิดซะว่าร่างหมาคือทางเลือก ทางเลือกแรกก็คือเธอจะใช้ร่างหมาในการเข้า หรือเธอจะใช้ร่างหมาในการหนีนะ มันก็ใช้เลี่ยง damage ได้ใช้อะไรได้นะ อันนี้คือความ flexible ของลิเลียนานะคะ ฉันว่าฉันรอเล่นกลางก่อน รอดูก่อนนางจะ poke ใคร อุ๊ยอีดอก อุ๊ยโจ๊กเกอร์พลาด โอ้โดน slow ฉี่เข้านะ แล้วก็รอ chain CC ฉันว่าฉันจะไปเก็บ mana หลังป้อมนะ เพราะ mana หมด โอเค ฉันว่าฉันจะไปช่วยล่าง ตอนนี้อ้อยน่าจะ get in a trouble นะคะ แต่ฉี่ไม่มี ulti อ่ะ จะได้เหรอ อย่างนี้เดี๋ยวเก็บคีร่าให้แล้วกัน ช่วยไม่ทันว่ะ โอเค ดีนะฉี่มีแข็ง มันเป็นมุมที่ฉันเติมไม่ทันนะคะ เดี๋ยวฉันรีบไปกลางก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปกลางเสร็จแล้วก็ อุ๊ย นิดนึง เสียดายอ่ะ ไม่มีท่าหนึ่งอ่ะ ดีท่าหนึ่งให้หน่อยได้ไหม โอเค เออ ฉันเห็นนะ แรงกอชอบเป็นอย่างเงี้ย เวลาแบบรู้ตัวว่าสิ้นแล้ว คือนางก็จะยืนนิ่งไปเลยอ่ะ แบบทิ้งไปเลยอ่ะ ฉันเห็นบ่อยมากเลยอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เป็นฉัน ฉันก็จะเดินหนีให้จนกว่าจะแบบ จนถึง จนที่สุดอะ เออ เข้าใจปะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็โอเคอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะดันมอนบนนะคะ เราก็ตัดมอนป่าเขาตัดอะไรเขาไปนะ นี่กูเหมือนไม่ได้สอนเล่นลิเลียเหมือนสอนเล่นเมดอะแต่ชิ้นต่อไปเนี่ยฉันจะออกเป็นมงกุฎนะคะ ตรงนี้คืออะไร จะไม่เอามังกรเหรอ เอ้ย จะไม่เอา dark เหรอ เออ แต่ว่าตี dark อะตีทันเหรอ เอ้ย ทันอยู่ dark มันก่อน8 นาทีไม่ถึง โอเคได้ละ ไม่โดน อู้อู ตรงนี้ไม่รู้ว่าแอลขวามีคนไหมนะ ฉันก็ระแวงโอเมนฟิกล็อกนะคะ ถึงเกมจะนำอะ นางล็อกเราเราก็ตุยนะคะ ต่อให้เป็นลิเลียก็เถอะ ถ้าไม่มีแข็งอะ โอเค ตรงนี้ฉันจะไปเล่นบนนะ ฉันจะออกไออโพคาลิป ทีมเราตอนนี้ค่อนข้างขาดนะ โอเมนโผล่ล่างละ เพราะฉะนั้น โอเค โจ๊กเกอร์เติมสวยมากนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรารอเล่นนิดนึง รอดูมุมเล่นนิดนึง โอเค ทีมเขาถอยแล้ว เราก็มารอเล่นกลางนะคะ ตรงนี้จะตีคองเหรอ ฉันอยากเล่นกลางนะจริงๆแล้ว โอเคเล่นไม่ได้ละ มีเลือดหลังป้อมไหม ไม่มี เหลือประมาณ10กว่าวิ เคลียร์กลางนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเคลียร์กลางเสร็จก็ รอดูว่าเพื่อนจะทำยังไงต่อ เพื่อนจะเอา2 buff หรือจะเอาอะไร อุ๊ย ทีมนางตีมังกร อุ๊ย เล่นพลาดว่ะ เล่นพลาดไปเยอะเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้อะคือกะจะเล่นท่านะคะ แต่ว่าประเด็นคือ <laughs> เล่นพลาดไง นั่นแหละปัญหา โอเค โอเค ทีมฉันน่าจะได้ยกทีม ดีละ ดีละ น่าจะชนะแล้วนะเธอ โอ้โห ยอมแพ้เลย ในคลิปนี้กูได้สอนอะไรลิเลียบ้างไหมอะ คลิปนี้เธอได้อะไรจากการที่ฉันมาเล่นลิเลียไหมอะ ถามจริง คือมันก็ไม่รู้จะสอนอะไรอะเธอ เป็น feel ดูวิธีเล่นแทนปะ อันนี้มันเป็นการเหมือน showcase แทนนะแบบ กูเล่นลิเลียเล่นประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะ ถามว่าการสอนคืออะไรก็ไม่รู้ว่าเหมือนไม่ได้สอนอะไรเลย เอาเป็นว่าถ้าเธอได้อะไรจากคลิปเนี้ย ฉันก็ต้องขอขอบคุณละกัน ที่เธอยังหาจุดที่มันได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะ ส่วนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าฉันเป็นคนดูฉันจะได้อะไร อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ไอเทม ดามง damage เนาะ ทีมเขาก็กอนะใช่ปะ เนี่ย อีนางนี่ก็กอ นางนี่ก็กอ อันนี้กอยัง แต่ก็100ดาว100กว่าดาวหมดอะเธอดาวมันก็ใกล้ๆกัน นั่นแหละ ไปละ บาย